สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่ใกล้ตัวมากๆมาคุยกันค่ะ เป็นเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้เลย
ครับผม เป็นเรื่องของอบตหรือองค์กรบริหารส่วนตำบล
ใช่ค่ะ เพราะว่าวาระของทั้งสมาชิกสภา แล้วก็นายกอบตเนี่ยกำลังจะหมดลงพร้อมกันเลย
เยอะมากด้วยนะครับ ตั้งแต่ 5,300 แห่งทั่วประเทศเลย
โห 5,300 แห่งเยอะจริงๆค่ะ แล้วเราก็มีข้อมูลโดยตรงเลย จากประกาศของกกต.
ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตเนี่ยเขาก็เพิ่งวางแผนเรื่องนี้ออกมา
ค่ะ เหมือนเพิ่งประกาศแผนสดๆร้อนๆเลย งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะว่ารายละเอียดสำคัญมีอะไรบ้าง ใครต้องเตรียมตัวแล้วก็กำหนดการคร่าวๆเป็นยังไง
ได้เลยครับ
เริ่มจากวาระปัจจุบันก่อนนะคะ อันนี้จะหมดวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นี้แล้ว
ใช่ครับ เหลือเวลาอีกไม่นานเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกกตเขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เพราะว่ามีมติเห็นชอบแผนจัดการเลือกตั้งออกมาแล้ว
อ๋อ มีมติแล้วเหรอคะ
ครับผม เพิ่งมีมติไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 68 ที่ผ่านมานี่เอง ก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณชัดเจน
โห เร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย งั้นไทม์ไลน์ที่เขาวางไว้คร่าวๆเป็นยังไงบ้างคะ
ตามแผนที่ประกาศออกมานะครับ กกตกลางเนี่ยเขากำหนดช่วงรับสมัครไว้คือ 1-5 ธันวาคม 2568
อืมครับช่วงต้นเดือนธันวา
ครับ แล้ววันเลือกตั้งก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569
ครับมกราปีหน้าเลย
แต่มีประเด็นที่น่าสนใจนิดหนึ่งนะครับ คือถึงแม้กกตกลางจะวางกรอบเวลานี้ไว้ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยคนที่กำหนดวันรับสมัครกับวันเลือกตั้งเป๊ะๆเลย คือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตนั้นๆนะครับ
อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่กกต.กลางเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่ว่าผอ.อบต.ต้องเสนอให้ผอ.กกต.จังหวัดเห็นชอบก่อน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่ครับ เหตุผลก็เพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบทความพร้อมของแต่ละท้องที่ด้วย
ค่ะ ก็คืออาจจะมีความยืดหยุ่นได้บ้างในแต่ละพื้นที่ แต่กรอบใหญ่ๆก็คือตามนี้
ประมาณนั้นครับ
แต่ที่แน่ๆคือ 5,300 แห่งนี่ โห กลับไปที่ตัวเลขนี้อีกทีคือมันเยอะมากจริงๆนะคะ
เยอะมากครับ เป็นความท้าทายใหญ่เลย และพร้อมกับแผนนี้กกต.ก็เน้นย้ำเรื่องสำคัญมาเลยนะครับ
เรื่องอะไรคะ
คือการเชิญชวนครับ เชิญชวนคนที่สนใจจะลงสมัครไม่ว่าจะเป็นนายกอบต.หรือว่าสมาชิกสภาสอบต.เนี่ยให้เริ่มเตรียมตัวกันได้แล้วตั้งแต่เนิ่นๆเลยอย่ารอใกล้ๆ
ค่ะ แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างคะหลักๆเลย
หลักๆก็คือ 1. ศึกษาคุณสมบัติของผู้สมัครให้ดีว่าเรามีครบไหม 2. ตรวจสอบลักษณะต้องห้าม อันนี้สำคัญมากว่าเราเข้าข่ายอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
3. ก็คือเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆที่ต้องใช้สมัครให้พร้อม อันนี้พลาดกันเยอะ
อืมจริงค่ะ เรื่องเอกสารนี่ซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายคือทำความเข้าใจขั้นตอนการสมัครให้ดีจะได้ไม่ติดขัด
ฟังดูก็เป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาเตรียมตัวพอสมควรเลยนะคะ
ครับผมควรเริ่มแต่เนิ่นๆครับ
สรุปสั้นๆอีกทีนะคะ คือเรากำลังจะมีการเลือกตั้งอบต.ครั้งใหญ่มากๆ 5,300 แห่งทั่วประเทศ กำหนดเลือกตั้งคือมกราคม 2569 รับสมัครช่วงต้นธันวาคม 2568 ใครสนใจลงสมัครต้องเริ่มเช็คคุณสมบัติเตรียมเอกสารกันได้แล้ว
ใช่ครับ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ย การเลือกตั้งอบตเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะมันคือกลไกประชาธิปไตยในระดับที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุด ระดับฐานรากเลย
ค่ะ ส่งผลโดยตรงกับชีวิตประจำวันเลยเนาะ
ถูกต้องครับ คนที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยเขาจะไปตัดสินใจเรื่องการพัฒนา เรื่องบริการสาธารณะต่างๆ ในชุมชนเรา การที่ 5,300 แห่งจะเปลี่ยนผู้บริหารพร้อมกันเนี่ย มันจึงเป็นโอกาสสำคัญของคนในท้องถิ่นเลยนะครับ
ที่จะได้กำหนดทิศทางชุมชนตัวเอง
ใช่ครับผม
และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลย
ก็คงเป็นการส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงผู้นำท้องถิ่นครั้งใหญ่มากๆครับ ครั้งมโหฬารเลยที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ
ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เอง
ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเลือกตั้งพร้อมกัน 5,300 แห่ง อะไรคือความท้าทายที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้มันโปร่งใสยุติธรรม
ค่ะ ให้มันสะท้อนเสียงประชาชนจริง
ใช่ครับ ให้มันสะท้อนเจตจำนงของคนในแต่ละท้องถิ่นออกมาได้อย่างแท้จริงที่สุด อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ๆ โจทย์ใหญ่ของกกต.แล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
ครับผม ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ